สวัสดีอยู่ของ AoOni3d เกมนะครับผมก็มีเชิญชื่อ
มึงยังไม่ <laughs> โอ้
จิมมี่
กำ
เกมเมอร์นะ
ครับผม JibiJibi อยู่นี่ครับ JibiJibi คุคิคุคิงี้งี้อีอี
แม่ครับเดินแล้วไม่ต้องสนใจครับเดินอย่างเดียวครับ เดินอย่างเดียวครับเดินอย่างเดียวไม่กลัวเชียร์เดินอย่างเดียว
ครับ ช่วงนี้ก็ JibiJibi เป็นเกมเมอร์เป็นหวัดนะครับเนาะ
ตรงไหนวะ
เนี่ย เอ๊ะผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่มัน ใช่ห้องสมุดหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่เก็บกุญแจ เชด
โอ้เสียงมาก่อนแล้ว
ครับ
เสียงมาแล้ว
เสียง
เดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรสุดปลายทางอ่ะ
ไป ไป
อืม อืมคิดว่ามึงหล่อนักเหรอฮะแปะรูปไปทั่วบ้านเนี่ย โอเคครับ
อุ้ย
ชึบ
ใจ
ชึบ กูรู้ละมันจะมีอะไร เออเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้คุณ GHostindy ก็แล้วกันนะครับ
เก็บแล้วเก็บแล้วแล้วแล้ว
วิ่งวิ่งให้ไววิ่งให้ไว
แล้ว แล้วไป มองไม่มอง
วิ่ง มาได้เลยมาได้
มองไม่มอง
บันได อือ เปิดอือหือโคตรลุ้นเลยน่าจะรอดมั้งอุ้ย
อุ้ยเล่น แล้ว มึงเล่น
โอ้มี
แล้ว
วิ่งผ่านหน้าด้วย
มึงคิดว่ามึงหล่อมากเหรอ มึงผ่านหน้ากูเนี่ย รู้ป่ะกูคือใคร คือ GHostindy เกมนะเว้ย เฮ้ย
ครับ
ลูกหล่อคือกูเปล่า
ผมก็ กลัวมันกลัว มัน GHostindy กูกลัวไม่กล้าเล่นนะฮะ ผมก็เลยต้องบอกให้เขา share screen มาให้ผมดูครับ
นี่กุญแจมึงดู มึง
เก็บกุญแจปุ๊บวิ่งให้ไวนะครับคุณ GHostindy ผมแนะนำ อื้อหือ
อุ้ย
<laughs> โดนเบรกเข้าข้างหลัง
มึงหล่อมากภาคเนี่ย นั่นไงนั่นไง เมื่อกี้จะบอกว่า ผมเปิดประตูไม่ได้นะครับ
<laughs>
โอ้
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 โดนเบรกเข้าข้างหลังน่าสงสารคุณโกดอินดี้จริงๆนะครับ
เอาไปแล้ว ผมจะบอกประวัติของอาเบะม่วงอย่างนี้นะฟังครับเขาเคยเป็นคนเกมชื่อ OGC มาก่อนนะครับ ผมรู้อยู่ก็อยู่ครับโอตุคุแคปเกมเมอร์ครับ OGC ครับ ไหนเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยว
วิ่ง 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 อือหืออือหือ
แจ็ค
อย่าเลี้ยวไหล
เปิด
อย่าอย่า
เปิด
รอด
โอ้
รอด โอ้ ครับ เอ๊ะ ผนังด้านมันแปลกๆนะเว้ย
เนี่ย
คุณจะไม่ลองไปสำรวจดูเลยนะครับ
โอ้ย GHostindy อุ้ยเปิดประตูอัตโนมัติมั้งเนี่ย
โหคุณโค้ชอินนี่คุณก็ผีเหมือนกันนะ กลัวผีทำไม
เหี้ยมีประวัติ ถ้าแบบคุณอยากรู้ว่า GHostindy กดผีเพราะอะไรก็ดูใน ช่องผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะบอกไว้ใต้ แล้วกัน
อ่ะ โอ้กูว่าหวัดนี่
แต่ JibiJibi Gamer ผมยังไม่รู้แนวเขา
ครับ ผมกด sub คลิป sub ตะไคร้ subscribe channel คุณมาแล้วครับ
แต่ผมไม่เห็นแนวคุณนะ
ช่วยไปหาได้ครับผม
เดินไปเลยใช่ไหมไม่ต้องเปิดประตูใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด
โอเค ถ้าเกิดเป็นโผล่หลังมานี่ซวยเลยนะครับเนี่ย
ที่พี่เอกเล่นฮาร์ล็อกเกอร์เขาเล่นอ่ะ เดินไปเปิดประตูไปเจอโอทีอาเบะม่วง
แม่งโดดไม่ได้เลยครับ นี่แหละ บัดซบ เออ เอาละ มันให้หาคันโยกเปล่าวะ เอ้ย เออ น่าจะใช่ จำได้อยู่ เสียงเปิดประตูมันก็หลอนได้ใจจริงๆเลย ขนาดดูผ่านสกายแล้วเนี่ย อื้อหือ
เปิดเร็วๆไม่เป็นประตูนะ
มึงรีบลงเลย มึงรีบลงเลย เดี๋ยวเบะมึงโผล่มาทีนี่ตูดแหกขี้สะดวกพอดีเลยเนี่ย เออ
เห็นไหม โหทางตรงไปด้วย
กด spacebar กระโดด <laughs> ไม่ใช่ละ
จำ
เคจำ
นี่ดูประตูแม่งหนาที่หายเลย
<laughs> อื้อหือ แน่ใจนะว่านี่แม่งบ้านเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าว
ผมจำได้แล้ว มันเป็นทางคล้ายๆทางวงกตนะครับ อือหือ ก็อย่างที่รู้คร่าวๆแล้วครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมที่ ไอ้ทางบริษัทมันผลิตขึ้นมาครับ เกมนี้พวกแฟนๆมันทำขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อื้อหือ มีแง้มประตูเหมือน อ้าว มึงเปลืองงบประมาณไหม สร้างห้องมาวางเก้าอี้ไว้ตัวเดียวเนี่ยฮะ
เจเลยพี่เขาเคยโดนมาก่อน
ไอ้ห่า
เดินไปก็ แหมไม่ได้แดกหรอกครับ
ไม่แน่นะครับ บ้านหลังนี้อาจจะมีพลังงานอยู่ ก็เป็นได้
กล่องอีกแล้ว
ครับ วันนี้เรามาตามหาพลังงานกันครับ เจอพลังงานไป2รอบเข็ดเลยครับ เร็ว สับคันโยกก็เอาแล้วประตูมันเปิดที่ไหนวะ อ๋อ
เจอ
ดำน้ำคำทางนี่ไงโถเอ้ยเฮ้ย กูเคยเล่นอิฟมาก่อนกูรู้
ที่บิ
ไอ้แดงขาวเหลืองอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวไปอ่านทีละป้ายไปอ่านทีละป้าย
ที่บิจะบอกผมนะครับผมไม่ใช่ครับ ม่วง
มันอ่านว่าอะไรวะ
ขาวโกหกใช่ปะ
ไอ้ อะไรวะสีอะไร
ขาวเนี่ยไว้
อิสเล
เล
ไว้
โกหก
ขาวโกหก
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 เขียว
อันนี้กรีนถูกเขียวถูก อันนี้อะไรวะแม่งมองไม่เห็นวะ
บูบูถูกต้อง
บู บูถูกต้อง
แดง
สีแดงโกหก สีม่วงถูกสีขาวครับมันลุมสีขาวอยู่สีเดียวครับ
อ่า
อือหือเป็นไงโถเอ้ย มุ่งหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้ จุดประกายเฟรมไคเซอร์ไม่ใช่ละ <laughs> วิ่งให้ไว
ป่านี้ป่านี้ เลยป่านี้
วิ่ง วิ่งให้ไวแล้วอือหือสามตัว
ไอ้
ครับ
อ้าว อะไรเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เออมองนาว ฮะ พี่บิครับจบแล้วครับ พี่บิครับไปไหนครับ ครับแต่ เอาผม ครับ